ความร้อนของอากาศคือปัญหาที่ต้องเจอในการถ่ายทำ YouTube ของผม เพราะว่าวิดีโอส่วนใหญ่นั้นก็ต้องถ่ายทำกลางแจ้ง ซึ่งทำให้มือถือของผมนั้นเกิดความร้อนสูงจนกระทั่งถ่ายทำต่อไม่ได้ วันนี้ผมก็จะมาทำร่มเล็กๆ เพื่อบังแดดให้มือถือของผม หวังว่ามันจะเป็นตัวช่วยในการลดความร้อนของอุปกรณ์ในการถ่ายทำ YouTube ของผมได้ ผมก็ตัดไม้มีลักษณะเป็นสี่ท่อนแบบนี้นะครับ ส่วนความยาวนั้นก็ประมาณ 30 เซนได้ แล้วผมก็จะนำเชือกฟางมามัดไม้มีลักษณะเป็นรูปบวกแบบนี้นะครับ ทั้งสองชิ้นเลย ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มัดกับตัวหนีบเพื่อยึดจับกับขาตั้งกล้อง เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้เลยครับ การใช้งานก็นำมาหนีบกับขาตั้งกล้อง และผมก็จะใช้ผ้าชุบน้ำเพื่อเป็นฉนวนกันความร้อน เสร็จแล้วผมก็ได้ร่มบังแดดให้กับมือถือที่ใช้ถ่ายทำวิดีโอลง YouTube แบบนี้เวิร์คครับ